การทำคดีนะคะของทางตำรวจบก.ปทส.ตำรวจสอบสวนกลางค่ะอย่างที่คุณผู้ชมอาจจะเห็นภาพนะคะว่ามีการไป บุกจับร่วมกับทางกระทรวงอุตสาหกรรมในหลายๆภารกิจ ในช่วงที่ต้องไปแสวงหาดูว่ากากแคดเมียมที่หลุดออกมาจากจังหวัดตากเนี่ยค่ะไปกระจายอยู่พื้นที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะในช่วงแรกเนี่ยค่ะก็ไปพบนะคะว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วก็มีการขยายผลนะคะไปตามหากันจนไปเจออยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะแล้วก็ยังมีล็อตใหญ่ค่ะที่ไปเจอกันอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครเพิ่มเติมด้วยขณะเดียวกันไปเจออยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานครพื้นที่เขตบางซื่อนะคะเท่ากับภาพรวมตอนนี้ค่ะ7วันที่ผ่านมานะคะตอนนี้สามารถติดตามหากากแคดเมียมที่เป็นของกลางรวมถึงกากแคดเมียมที่สูญหายไปเนี่ยกลับคืนมาอยู่ในข้อมูลของทางเจ้าหน้าที่ได้แล้วนะคะกว่า 12,000 ตันค่ะในมุมของทางผู้การบก.ปทส.ก็ระบุค่ะว่าสิ่งสำคัญเลยที่ทำให้ติดตามกากแคดเมียมเหล่านี้ได้นะคะในมุมของทางเจ้าหน้าที่ก็คือการดูพิกัดของรถบรรทุกเส้นทางวิ่งเข้าออกและ GPS ค่ะ
เราเนี่ย ชุดหนึ่งนะครับเราไปที่จังหวัดตากแล้วเมื่อวานนะครับไปดูเพื่อดูว่าเอกสารการขออนุญาตทั้งหมดนะครับ มีความเป็นมาอย่างไรรวมทั้งสถานที่ที่จะเอาของกลางย้ายกลับไปเก็บที่นั่นด้วยนะครับเราไปดูขนาดบ่อไปดูว่าบ่อพร้อมไหมนะครับตอนนี้ก็ส่งเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนของกองกำกับการ4เนี่ยไปดูดำเนินการแล้วได้รับรายงานมาแล้วนะครับส่วนของการสอบสวนนะครับก็แยกประเด็นว่าเมื่อมีการร้องทุกข์กล่าวโทษทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยเราก็ดำเนินการสอบสวนโดยเฉพาะวันนี้เรื่องการขออนุญาตสอบสวนเนี่ยคงทางบชก.ได้มีคำสั่งมาแล้วรอการอนุญาตแล้วก็ดำเนินการในเรื่องการสอบสวนครับ
แต่ละจุดที่เราไปค่ะทั้งสมุทรสาครชลบุรีล่าสุดกทมอย่างเงี้ยค่ะหรือต่างจังหวัดด้วยอย่างเงี้ยเราไปเบาะแสมากันมายังไงแล้วมันเกี่ยวเนื่องกับทาง JNB มากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะคะ
ครับก็คือจากการที่เราขอหมายค้นเข้าไปตรวจ JNB เนี่ยเราจะยึดทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ เอกสารต่างๆตั้งแต่ ป้อมยามเลยเราจะได้รถเข้าออกวันเวลาอะไรทะเบียนอะไรคนขับชื่ออะไรนะครับเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งการชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็การสัญญาซื้อขายนะครับอันนี้เป็นเอกสารสำคัญที่เราใช้ในการสืบสวนขยายผลเรื่อยมาครับ
ค่ะคือทั้งหมดที่ตอนนี้มีคดีอยู่เนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับ JNB ทั้งหมดเลยไหมคะมีอะไรที่อยู่นอกเหนือที่ไม่เกี่ยวกันบ้างไหมคะ
นะครับก็คือจริงๆเนี่ย ตัวแคดเมียมเนี่ยมันมีราคานะครับมันต้องน่าจะรู้ว่าการเอาขนมาจากต้นทางเพื่อมาขายปลายทางเนี่ย จะต้องผมก็น่าจะมีลักษณะเป็นขบวนการนะครับเพราะว่า JNB เนี่ยถ้าวัตถุประสงค์คือมากำจัดนะครับหนึ่งเขาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือเครื่องจักรที่จะกำจัดได้สองเมื่อเอามาถึงแล้วดันไปขายต่อเลยครับมีสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับแสดงว่าจุดประสงค์เขาคือการนำตัวแคดเมียมเนี่ยมาขายต่อเพื่อจะส่งต่อไป ที่อื่นหรือกระทั่งต่างประเทศครับ
ค่ะโดยนัยยะแล้วท่านผู้การเห็นอะไรกับปรากฏการณ์นี้ที่กำลังเกิดขึ้นนะ
ก็ผมว่า สารวัตถุอันตรายเนี่ยนะครับในเมื่อมันถูกฝังกลบโดยถาวรแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ควรที่จะเอาออกมานะครับอันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจหรือว่าเป็น ข้อสังเกตนะครับว่า เหตุใดมันถึงมีการดำเนินการอย่างนี้ได้นะครับการอนุญาตทำไมง่ายนะครับ การขนมานะครับมีการตรวจสอบหรือไม่เมื่อลงไปทางแล้วมีการตรวจสอบหรือไม่เนี่ยอันนี้เป็นเหตุผลที่เราจะต้องดูในเรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ค่ะ